สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันย่าน Shibuya เที่ยงนี้จะพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่เนื้อย่างค่ะ จาก Shibuya station เดินไม่เกิน 10 นาที ก็จะเจอร้าน Nikuya yokocho ซึ่งตั้งอยู่อุดากาวะ street ตึกฮูลิกแอนด์นิวอุดากาวะชั้น 8 ค่ะ ร้านจะตกแต่งออกแนวเกาหลีเกาหลีผสมญี่ปุ่น แต่เพลงที่เปิดภายในร้านแทบจะเป็นเกาหลีล้วนเลยค่ะ เข้ามาในร้านจะเจอกับตู้แช่เนื้อ2ตู้ใหญ่ๆ จุกๆ เนื้อที่ร้านใช้เป็นเนื้อญี่ปุ่นค่ะ ทางร้านจะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา ซึ่งใน All You Can Eat จะมีอาหารทานเล่นและขนมให้เลือกทานกันด้วยค่ะ แนะนำอย่าทานเยอะนะคะ เพราะจะตัดกำลังในการทานเนื้อค่ะ ทางร้านจำกัดเวลาในการทานอยู่ที่ 100 นาที Last order 20 นาทีก่อนหมดเวลาค่ะ แบบที่ 1 บุฟเฟ่เนื้อญี่ปุ่นรวมเครื่องดื่ม soft drink ราคาอยู่ที่ 4,980 เยน แบบที่ 2 เป็นเนื้อวากิว รวมเครื่องดื่มจะอยู่ที่ 6,980 เยน และแบบสุดท้ายเป็นแบบเนื้อโกเบค่ะ รวมเครื่องดื่ม ราคาตกอยู่ที่หัวละ 15,000 เยน ส่วนใครที่ไม่ทานเนื้อวัว ทางร้านก็จะมีเป็นหมูไก่ให้บริการค่ะ
ลายเนื้อคือดูน่าทานมากอะ สุโคยเดส
เครื่องดื่มทางร้านมีให้เลือกเยอะมากค่ะ แค่น้ำอัดลมก็มีเกือบ 10 รส ไปจนถึงน้ำผลไม้ ชา และกาแฟ สามารถเลือกกดเองได้เลยค่ะ สำหรับสายแอล ทางร้านก็มีราคาบุฟเฟ่รวมสุราเมาเป็นระยะระยะด้วยนะคะ ที่เลือกทานวันนี้จะเป็นเนื้อวากิวค่ะ เมื่อมานั่งที่โต๊ะแล้ว พนักงานจะนำสแตนเนื้อแบบต่างๆ มาให้เราลองดูลองชิมเป็นพิธีก่อน หากชอบแบบไหนหรือยังไม่เจอที่ถูกปาก ก็เดินไปหาอาเจอาเฮีย butcher ที่เฝ้าตู้ด้านหน้าได้เลยค่ะ ในการสั่งเนื้อแต่ละครั้งสามารถเลือกได้ 5 ชนิดเท่านั้น ทางร้านคงกลัวว่าสั่งเยอะเกินไปแล้วจะเหลือทิ้ง ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อหมดแล้วเรากลับมาสั่งใหม่ได้ พวกลิ้น เครื่องในวัว เครื่องในหมู ทางร้านก็มีให้เลือกค่ะ แต่ไม่กล้าทานเยอะ กลัวเก๊าถามหา น้ำจิ้มนอกจากที่มีให้บนโต๊ะที่เป็นขวดแล้ว ขอแนะนำเป็นไข่แดงดองกับน้ำจิ้มค่ะ สั่งได้ไม่อั้น เอาเนื้อร้อนๆลงไปจุ่มกับไข่แดงเยิ้มๆ ฟินเวอร์ ระหว่างที่ทานกันนั้น พนักงานก็จะคอยมาเปลี่ยนเตาให้เรื่อยๆค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบวากิว slice cut ค่ะ เพราะเนื้อสไลด์มาไม่บางไม่หนาจนเกินไป พอย่างไฟแรงทำให้ไขมันที่แทรกในเนื้อสุกจนเดือดปุดๆ เมื่อเนื้อสุกพอดี ตัวไขมันจะมีความกรอบอร่อยละลายในปาก คุ้มแล้วอีนางเอ้ย แนะนำสำหรับใครที่จะมาทานควรจะโทรจองก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวล้นเมืองมาก จบแล้วค่ะ ก่อนจะลาจากกันไปขอฝากไว้ว่า ไม่มีหรอกคนที่อยู่ข้างเคียง มีแต่เหนียงที่อยู่ข้างคอค่ะ